โอ้ hello ทุกคนอยู่กับผมเอง Epehlios นะทุกคนนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอน AFK Map ใหม่ให้ทุกคนนะ ก็เป็น map ที่มีชื่อว่า Anime Reborn นะทุกคนนะ ก็นี่จะเป็นการสอน AFK เลยดีกว่านะทุกคนนะ เพราะว่าผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องรีวิวหรอกนะทุกคน เพราะทุกคนเก่งอยู่แล้ว เล่นแป๊บเดียวก็เป็นอยู่แล้วเนาะ ผมว่าไม่จำเป็นต้องรีวิวหรอกเดี๋ยวขอดูร้านค้าสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ไม่มีอะไรดีๆเลย เอ้ยเอาลักกี้มา เก็บไว้ <laughs> เดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนเลยดีกว่าทุกคนนะทีมที่เราจะใช้นะทุกคนนะ ตัวที่เราจะใช้นะในทุกคนนะ ในการ AFK นะ จะมีแค่2ตัวเท่านั้นนะทุกคนนะ ก็คือลูเคีย นะทุกคน ลูเคีย แล้วก็คิสรุนะทุกคนนะ ซึ่งทุกคนสามารถสุ่มได้ในตู้เลยนะทุกคนนะ หรือจะเป็นคิสรุตัวเดียวก็ได้นะทุกคนนะแต่คิสรุตัวเดียวก็อาจจะดีกว่านิดนึงนะทุกคนนะ หรือไม่ก็ ถ้าผมแนะนำก็คือคิสรุตัวเดียวก็ได้นะทุกคนนะเอาจริงๆเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะทุกคนนะ การ AFK ทุกคนนะหนึ่งเลยที่เราจะได้ทุกคนก็คือเพชรนะทุกคนนะสองคือ XP นะทุกคนนะสามคือ reroll นะทุกคนนะ สี่ก็คืออาหารนะทุกคนนะนี่พวกอาหารพวกนี้นะทุกคนด่านแรกนะทุกคนก็จะได้อาหารมาเล็กๆน้อยๆนะทุกคนนะ ประมาณนี้ ซึ่ง reroll ที่เราจะได้เนี่ยเราจะได้จากการที่เรา up level นะทุกคนนะนี่ของอูริวตัวนี้เลยนะทุกคนนะนี่ทุกครั้งที่เรา up level เราจะได้1 reroll ทุกคนนะนี่เห็นไหมจะได้1 reroll ตลอดเลยนะทุกคนนะ นี่ แล้วก็ได้เพชรเยอะด้วยนะทุกคนนี่เห็นไหม เพชรเยอะมากเลยทุกคนนะนี่คืนเดียวนะทุกคนนะคืนเดียวตอนนั้นผม AFK ไว้นะทุกคนอยู่ที่ 16,000นะทุกคนนะ อันนี้ผมมาสุ่มเล่นๆหามีฮอกด้วยก็เลยได้มาเล็กๆน้อยๆทุกคนนะ ก็จะได้ไอตัวนี้มานะทุกคนนะ พวก reroll ทุกคนนะ ประมาณนี้ครับทุกคน แล้วก็ได้ทองด้วยนะทุกคนนะแต่ทองอาจจะได้เล็กๆน้อยๆทุกคนอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นทุกคนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการ AFK เลยดีกว่าทุกคนนะโอเค let's go โอเคครับทุกคนแอปที่ผมจะแนะนำในการ AFK เลยนะทุกคนนะคือ ugphone นะทุกคนนะก็ถือเป็นแอปหนึ่งที่ใช้ในการ AFK ได้ตลอดเวลาเลยทุกคนนะไม่จำเป็นต้องเปิดคอมไม่จำเป็นต้องเปิดโทรศัพท์ไว้นะทุกคนใครที่ยังไม่สมัครนะทุกคนนะผมก็จะทิ้งโค้ดไว้ให้ทุกคนนะก็ทุกคนสมัครแล้วก็ใส่โค้ดของผมได้เลยนะทุกคนนะขึ้นเลยนะทุกคนโค้ดนะ พอใส่เสร็จแล้วนะทุกคนทุกคนจะได้เพชรมาทุกคนนะพอได้เพชรมาทุกคนสามารถไปลองทดลองใช้ได้นะทุกคนนะทดลองใช้ได้4ชั่วโมงนะทุกคนนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่า AFK ยังไงทุกคนนะซึ่งวันนี้ผมจะมาซื้อทุกคนดูด้วยนะทุกคนนะก็จะไปซื้ออีกเครื่องหนึ่งนะทุกคนนะเพราะว่าผม ซื้อเครื่องนี้มาแล้วนะทุกคนนะอันนี้จะเป็นรหัสหลักผมนะทุกคนนะผมจะซื้ออีกเครื่องหนึ่งนะทุกคนนะซึ่งผมจะแนะนำเป็นทางด้านของตัวนี้นะทุกคนนะ G VIP นะทุกคนนะเป็น Android 10 นะทุกคนนะนี่แรมค่อนข้างแรงเลยทุกคนนะหรือถ้าใครคิดว่าเอ้ยผมอยากได้ถูกกว่านี้หน่อยตัวนี้เลยครับทุกคนตัวนี้ถูกมากนะทุกคนนะแต่อาจจะแหลกไปนิดนึงอาจจะมีโอกาสหลุดบ้างนะทุกคนนะแต่ก็ AFK ได้พอสมควรนะทุกคนนะ ผมว่าผมใช้แค่ตัวนี้ก็พอแล้วทุกคนนะเพราะว่าเราไม่ได้เอาไปทำอะไรนะทุกคน AFK อย่างเดียวด้วยนะทุกคนอาจจะไม่ได้ใช้ทำอะไรนะทุกคนนะผมจะเลือกตัวนี้นะทุกคนนะตัวนี้ แล้วถ้าทุกคนที่ใส่โค้ดผมแล้วใช่ไหมทุกคนคุณทุกคนจะได้เพชรมานะทุกคนนะซึ่งเพชรผมไม่มีนะทุกคนนะก็อาจจะมาหักไม่ได้นะทุกคนนะถ้าทุกคนมีเพชรก็ให้มันหักเพชรไปนะทุกคนนะมันก็จะหักไปนะทุกคนนะ0เท่าไหร่ 0.5 ทุกคนนะ 0.5 ก็ เท่าไหร่ประมาณ10กว่าบาท15 บาทนะทุกคนนะ15 16 บาทนี่แหละประมาณนี้นะทุกคนนะนี่ซึ่งการชำระทุกคนเลือกการชำระได้ก็จะมี True Wallet นะทุกคนนะ True Money Wallet นะทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีธนาคารเดี๋ยวผมขอทำการจ่ายเงินให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคนโอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ซื้ออีกเครื่องหนึ่งไว้ที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ ทุกคนก็สามารถไปซื้อได้เลยทุกคนนะประมาณ7วันก็ถือว่าโอเคทุกคนนะวันละ10กว่าบาทเองนะทุกคนนะ AFK ได้สบายๆทุกคนนะไม่ต้องเครียดไม่ต้องเปลืองค่าไฟด้วยทุกคนนะทุกคนพอทุกคนอันนี้เสร็จแล้วทุกคนนะให้กดเข้ามาในเครื่องเลยทุกคนนะแล้วมันจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะอย่างแรกเลยทุกคนนะไม่ต้องทำอะไรทุกคนนี่เลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะทุกคนนะ นี่ไปตั้งค่าก่อนเลยทุกคนตั้งค่า นี่นะทุกคนเลื่อนลงมาแล้วให้เรากดไปที่ตั้งค่าตัวนี้ทุกคนนะมามันก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ สำหรับการปรับหน้าจอทุกคนนะเลื่อนลงมานะทุกคนนะ เลื่อนลงมาให้เราเลือกไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะทุกคนเลือกไปที่เกี่ยวโทรศัพท์เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาทุกคนนะ เป็นหมายเลขบิตนะทุกคนกดไปเรื่อยๆทุกคนนะให้เป็นระดับผู้พัฒนาทุกคนนะ พอเป็นระดับผู้พัฒนาเสร็จแล้วให้เราไปที่ระบบนะทุกคนแล้วก็ระดับสูงแล้วก็สำหรับ ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ทุกคนนะให้เลื่อนลงมาทุกคนเลื่อนลงมาเรื่อยๆพอทุกคนมาอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนนะให้เราเลื่อนมาหาตัวที่มีความกว้างเล็ก ที่เล็กที่สุดนะทุกคนนะ ให้เราเลือกนะทุกคนนะให้เราปรับไปที่500นะทุกคนนะแล้วแต่ทุกคนเลยจะปรับเท่าไหร่ก็ได้นะทุกคนนะแต่ผมคิดว่า500นี่ก็โอเคแล้วทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมนะทุกคนแสดงมุมมองการอัปเดตนะทุกคนนะอย่าลืมปรับนะทุกคนนะพอปรับเสร็จแล้วทุกคนนะให้เราเข้า Play Store ได้เลยทุกคนนะGoogle Play Store แล้วทุกคนก็ไปล็อกอินได้เลยทุกคนเดี๋ยวผมขอล็อกอินสักครู่หนึ่งนะทุกคนนะโอเคครับพอทุกคนทำการล็อกอินเสร็จแล้วทุกคนนะให้เราโหลดให้เรากดมาที่ตัวนี้นะทุกคนนะค้นหาทุกคนอย่างแรกเลยโหลด Roblox ก่อนเลยนะทุกคนนะ นี่ขึ้นแค่พิมพ์ตัว R ก็ขึ้นแล้วทุกคนกดป้ายดาวน์โหลดนะทุกคนนะ อย่างที่2นะทุกคน auto click นะทุกคนนะ auto click ตัวนี้เลยนี่ auto click ตัวนี้เลยทุกคนนะถือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วทุกคนนะ แล้วก็โหลดให้เสร็จนะทุกคนนะ เดี๋ยวรอในระหว่างที่รอไอ้ Roblox ผมโหลดเสร็จนะทุกคนนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ auto click ก่อนเลยทุกคนนะกดไปที่ auto click นะทุกคนนะให้เรากดตกลงนะทุกคนกดอนุญาตแล้วกดเปิดนะทุกคนนะเปิดใช้บริการอนุญาตนะทุกคนให้เรากดออกได้เลยทุกคนนะ ให้เรากดออกมา พอกดออกเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนนะนี่ให้เรามากดสมมุติเรากดออกมาแล้วใช่ไหมทุกคนให้เรากดไปที่ auto click ใหม่ทุกคนนะแล้วเราเลือกไปที่หลายเป้าหมายทุกคนนะกดเลยนะทุกคนแล้วกดออก นะแล้วกดไปที่ Roblox ได้เลยทุกคนนะซึ่ง Roblox นี่ทุกคนก็ login ก่อนเดี๋ยวผมขอ login สักครู่หนึ่งนะทุกคนนะพอทุกคนเข้ามาในเกมแล้วทุกคนนะให้ปรับก่อนเลยทุกคนอย่างแรกเลยทุกคนนะให้เรากดไปที่ตั้งค่าทุกคนนะ กดไปที่ตั้งค่าทุกคนเสียงอะไรพวกนี้ก็ปิดไปเลยทุกคนนะเพราะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วอันนี้ off on นะ ปิดไป อย่างแรกเลยทุกคนนะเราปรับนะทุกคนนะปรับเป็นตัวนี้ทุกคนนี่ ปรับตัวนี้ทุกคนจาก auto ให้เป็น manual นะทุกคนนะ manual นะทุกคนแล้วให้เราปรับเหลือขีดเดียวนะทุกคนนะ อย่างที่2ให้เรากดไปที่ background ทุกคนนะ background ให้เราปรับสุดเลยทุกคนนะปิด background ไปเลยทุกคนอย่างที่3ก็คือปิดไอ้ตัวนี้เนี่ยตัวนี้นี่ตัวนี้ทุกคนนะปิดไปนะทุกคนนะประมาณนี้ครับทุกคนมันก็จะลื่นขึ้นมาพอสมควรเลยทุกคนนะ ห้องแชทบังไปนิดหนึ่งนะ เราก็ถ้าทุกคนทำรหัสไว้แล้วทุกคนนะก็เตรียมแค่คิดซื้อตัวเดียวก็ได้ทุกคนนะจะดีก็ดีเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่ามันจะ AFK แค่ตัวเดียวพอแล้วที่จริงนะทุกคนนะมันง่ายอยู่แล้วด้วยนะทุกคน ให้เราเดินไปที่นี่นะทุกคนนะ อาริเพย์ทุกคนนะกดไปที่เพย์ แล้วเราเดินมาที่ตรงนี้ทุกคนนะนี่เดินมาที่ตรงเข้าห้องเลยทุกคนนะให้เราเลือกด่านแรกกันทุกคนนะปรับเป็น hardcore ทุกคนนะไอ้ nightmare ปรับเป็น nightmare ทุกคนนะปรับเป็น nightmare เสร็จแล้วให้เรากดสตาร์ทได้เลยทุกคนนะ ready ได้เลยนะทุกคน อย่างแรกนะทุกคนเตรียมปุ่มไว้เลยนะทุกคนนะเตรียมปุ่มไว้เลย3ปุ่มนะทุกคนนะเตรียมปุ่มไว้ก่อนเลย3ปุ่มนะ นี่เอาออกไปเลยก็ได้ทุกคนนะไอ้ตัวนี้ ไม่มีประโยชน์ พอเริ่มมาอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนนะให้เราหมุนมาเลยนะทุกคนหมุนมาหมุนมาหมุนมาฝั่งนี้ทุกคนนะหมุนมาฝั่งนี้นะให้เราเดินมาหน่อยนิดนึงก็ได้นะทุกคนนะถ้าใครซูมไม่ได้ นะ ให้มันเห็นประมาณนี้พอทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องทำเหมือนผมก็ได้ทุกคนนะคุณจะเลื่อนขึ้นก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะทุกคนนะหรือคุณจะแบบทำแบบนี้ก็ได้นะทุกคนนะแบบผมเลยก็ได้นะ เริ่มมาทุกคนนะให้เรากดไปที่เอาเลข1ไปที่ตรงสตาร์ทนะทุกคนนะเอาเลข1ไปที่ตรงสตาร์ทนะทุกคน เลขที่2นะทุกคนนะเอาไว้ตรงคิสรุนะทุกคนนะ คิสรุ พอเราเลข2ไปคิสรุนะทุกคนกดตัวไหนก็ได้นะทุกคนนะเลขตัวไหนก็ได้นะทุกคนจะเป็นตัวนี้นะทุกคนนะผมกดลูเคียใช่ไหม กดลูเคียเสร็จแล้วให้เราเลื่อนเลข3ไว้ตรง นี่นะทุกคนนะตรงนี้ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนจะได้กันมอนได้ เผื่อมันหลุดนะทุกคนวางไว้ตรงนี้นะทุกคนนะ วางไว้ตรงนี้เสร็จแล้วเลือกเลข4มาวางไว้ตรงนี้นะทุกคนนะนี่ตรงวางนะทุกคนปุ่มวางนะทุกคนนะ ประมาณนี้ไหนลองเล่นดูดินะ ไหนลองดูดิ นี่มันก็จะวางให้เราเลยนะคิสรุตัวนี้นะทุกคนนะ ประมาณนี้ครับทุกคนแต่ Nightmare ผมรู้สึกผมลองเล่นมาหลายๆตาแล้วทุกคนนะ Nightmare เนี่ยคือมันยากไปนิดนึงด้วยนะทุกคนนะ ก็เลยต้องวาง2ตัวนะทุกคนนะซึ่งผมมีวิธีนะทุกคนนะ กดไปที่กดเพิ่มมานะทุกคนกดเลข5ทุกคนเพิ่มมาแล้วกดไปที่ตรงยกเลิกนะทุกคนนะกดไปที่ตรงยกเลิกโอ้ยมีคนได้ตัวแรอีกแล้วนะทุกคนนะช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ได้ พอเรากดไปที่ตรงยกเลิกเสร็จแล้วทุกคนให้เราเลข6นะทุกคนมาวางไว้ตรงนี้นะทุกคนเนี่ยตัวเนี้ยตัวของคิสรุนะทุกคนหรือวางไปทับกับเลข3ก็ได้ทุกคน วางไปให้เราปรับไปที่นี่ 1,000 นะทุกคนนะปรับไปที่ 1,000 นะทุกคนนะ ประมาณนี้เอาไปที่ 1,000 นะ แล้วเรากด ยกเลิกก่อนนะทุกคนกดยกเลิกก่อน นี่ พอคิสรุมันตีไปนะทุกคนนะ นี่นะกดไปที่คิสรุนะทุกคนนะให้มันเป็นอย่างนี้ขั้นอัปเกรดนะทุกคนนะหน้าอัปเดตหน้าอัปเกรดตัวละครนะทุกคนให้เราเพิ่มเลข7มาวางไว้ตรงนี้นะทุกคนนะ วางไว้ตรงกลางๆก็ได้นะทุกคนไม่มีปัญหา วางดู ไหนลองอัปเกรดดิปึ๊บนี่อัปเกรดนะทุกคนนะ อัปเกรดไปนะทุกคนนะ นี่อัปเกรดไปนะทุกคน อัปเกรดเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนนะพออัปเกรดเสร็จแล้วทุกคนนะให้เราเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะทุกคนเพื่อความชัวร์ที่เราจะผ่านนะทุกคนนะ เลข8ไว้ที่ตรงคิสรุเลขที่9ไว้ตรงที่เราจะวางทุกคนนะเลข10ปุ่มวางแล้วทุกคนนะ เลข11วางไว้ตรงนี้ทุกคนยกเลิกนะทุกคนนะ ประมาณนี้เลข12วางไว้ตรงนี้ทุกคนนะตรงนี้ ตรงนี้ตามคิดสรุปตัวนี้เลยแล้วก็ปรับนะทุกคนนะปรับเป็น 1,000 เท่ากันนะทุกคนนะปรับเป็น 1,000 เสร็จแล้วนะให้เรากดนี่เลยกดไปเลยนะทุกคนนะ เล่นเพิ่มเลข13นะทุกคนนะลองให้มันเล่นดูก่อนนะทุกคนนะ นี่ก็จะวางให้เราทุกคนนะ พอมันถ้าสมมติวางเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนแล้วมันไม่ขึ้นอย่างนี้นะทุกคนให้เรากดไปที่ตัวคิสรุได้เลยทุกคนนะกดไปที่ตัวคิสรุนะทุกคนนะขยับไปนิดนึงนะทุกคนนะ กดไปที่ตัวคิสรุนะทุกคนนะแล้วเราเลือกตัวปุ่มนี้เลยนะทุกคนนะนี่ปุ่มนี้เอาไว้ตรงนี้เลยนะทุกคนแค่นี้เองครับทุกคน เดี๋ยวลองดูดิ นี่ มันก็จะไปเรื่อยๆเล่นของมันไปแล้วทุกคนนะ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายปุ่มที่14ทุกคนนะก็คือตรงปุ่มรีทุกคนนะก็คือเว็บ15เว็บสุดท้ายนะทุกคนนะรอสักครู่หนึ่งนะทุกคนนะ บอสออกมาแล้วทุกคนนะตอนนี้บอสก็ออกมาแล้วเรียบร้อยทุกคนนะ เดี๋ยวรอบอสตายนะทุกคนนะเราก็จะวางปุ่มสุดท้ายเพื่อเป็นการจบ การทำ AFK ทุกคนนะ นี่ เราปิดไว้เลยปิดรอไว้เลยทุกคนนะปิดรอไว้เลย เดี๋ยวถ้าใครที่คิดว่าเอ้ยผมอะมีตัวไอ้ limited แล้วนะทุกคนนะ mythic แล้วก็ เอาไอ้ คิสรุอีกตัวหนึ่งก็คือคิสรุตัวนี้วางไว้ตรงนี้ได้เลยนะทุกคนนะแล้วก็เอา limited ก็คือพวกหนวดขาวพวกมีฮอกพวกอะไรพวกเนี้ยไปวางข้างหน้าได้เลยทุกคนนะเพื่อให้ว่ามันจะตีบอสได้เร็วขึ้นนะทุกคนนี่ ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ นี่ XP เนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวเองนะทุกคนนะได้ level up ด้วย ปุ่ม14ปุ่มสุดท้ายนะทุกคนนะก็คือไว้ตรงนี้ replay ทุกคนนะลองกดดูสินี่ เป็นไง ให้มันทำนี่เห็นไหมมันก็จะ replay ให้เราทุกคนนะ ประมาณนี้ครับทุกคนโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด LIKE กด Share กด Subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนนะและอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนนะเพื่อที่ผมจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ทุกคนนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะ See you again next time bye ผมรู้แล้วว่าผมลืมอะไรนะทุกคนนะ นี่ตัว save นะทุกคนนะปิด auto ไอ้นี่ก่อนนะทุกคนนะกดไปที่ปุ่มนี้นะทุกคนปุ่ม save ตัวนี้นะทุกคนนะกดไปที่ตัวนี้นะทุกคนนะไอตัวตั้งไอตัวรูปไอ้นี้นะทุกคนนะให้เราพิมพ์ชื่อไปนะทุกคนนะนี่พิมพ์ชื่อไป FK เลยนะทุกคนนะ FK แล้วทุกคนนะ มันAFK anime reborn นะทุกคนเป็นตัวย่อนะทุกคนนะ นี่ประมาณนี้ทุกคนนะแล้วกดยืนแล้วกดบันทึกได้เลยทุกคนนะแค่นี้เองครับทุกคนนะก็จะมีประมาณนี้ทุกคนนะโอเคบาย